สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
เจียงอี้หลับตลอดทั้งคืนหลังจากฝึกฝนอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยและตื่นขึ้นมาโดยเสียงเคาะประตู เขาเปิดประตูเพื่อมาเจอเจ้าอ้วนที่ยืนอยู่ข้างนอกพร้อมกับรอยยิ้มอันชั่วร้าย ทำไมเจ้าช่างดูลามกนาจารในตอนเช้าเช่นนี้ เมื่อคืนนี้เจ้าไปหาสาวงามมาเมื่อคืนหรือไร เจียงอี้หยอกล้อเจ้าก้อนไขมันหัวเราะอย่างขมขื่นและพูดว่า ข้าจะไปหาสาวงามที่งดงามด้วยรูปลักษณ์ของข้าได้อย่างไร ส่วนใหญ่ที่ข้าทำได้คือมีเพียงการใช้เงินซื้อหญิงสาวหน้าตาธรรมดาให้มาปรนนิบัติข้าเท่านั้น เนื่องจากไม่มีสาวงามคนใดมาชื่นชอบข้า เจียงอี้แต่งตัวเรียบร้อยก่อนที่จะหันไปและถามว่า เจ้ามีรอยยิ้มที่เจ้าเล่ห์ตั้งแต่เช้า ไหนเจ้ามีข่าวดีอะไร ฮิฮิ มีอาจารย์คนใหม่เข้ามาในชั้นเรียนของเรา ความงามของนางอยู่ในอันดับ1ใน10สาวงามในสำนักของเรา ดวงตาของเราคงต้องถูกรับการรักษาเพราะนางสวยมากๆ ดวงตาของเจ้าอ้วนเปล่งประกายออกมาขณะที่เขาพูด แต่หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ถอนหายใจ แต่เราอาจจะไม่สามารถผ่อนคลายได้เหมือนเมื่อก่อน เนื่องจากอาจารย์คนนี้มีชื่อเสียงที่ยากต่อการพูดคุย แต่ก็นั่นแหละ เราสามารถขึ้นไปบนภูเขาเพื่อหาถ้ำอื่นได้ เจ้าก็จะสามารถบ่มเพาะพลังและข้าก็จะงีบหลับได้ ฮ่าฮ่าข้านี่ฉลาดจริงๆ อาจารย์ผู้งดงาม ดวงตาของเจียงอี้เบิกโพลงขึ้นและเปล่งเสียงดังว่า ไม่ใช่อาจารย์ซูใช่ไหม ใช่แล้ว นั่นคืออาจารย์ซูซูรั่วเสวีย เจ้าอ้วนบยักหน้าและคร่ำครวญ ซูรั่วเสวียเคยเป็นศิษย์ของสำนักและนางก็เป็นหนึ่งใน10สำนักอัจฉริยะ อย่างไรก็ตาม ไม่รู้ว่าทำไมนางถึงยังคงอยู่ในสำนักและกลายเป็นหนึ่งในอาจารย์หลังสำเร็จการศึกษา อย่าหลงกลเพียงเพราะนางมีสถานะอาจารย์นะ จริงๆแล้วนางอายุเพียง 21 ปี แต่พลังของนางมาถึงขั้นที่ 5 ของขอบเขตจื่อฝูแล้ว เจ้าจะรู้ว่าช่างงดงามเหลือเกินเมื่อเจ้าได้พบนาง และข้าจะบอกความลับบางอย่างอาจารย์ซูมาจากครอบครัวที่มีภูมิหลังที่มีอิทธิพลมาก ลูกชายคนหนึ่งของรองเจ้าสำนักต้องการใช้ความรุนแรงกับนางหลังจากที่เขาล้มเหลวในการครอบครองนาง แต่เขาก็หายตัวไปอย่างลึกลับรองเจ้าสำนักโกรธมาก แต่เรื่องนี้ก็จบไปโดยไม่มีการเจรจากันในท้ายที่สุด อุกอาจอะไรเช่นนี้ เจียงอี้อ้าปากค้างเมื่อได้ยินเรื่องนี้ รองเจ้าสำนักของสำนักทุกคนมีพลังของขอบเขตเสินโหยวเป็นอย่างต่ำที่สุดและเป็นที่เล่าขานว่าเจ้าสำนักนั้นอยู่ขอบเขตจินกังแล้ว ซึ่งเป็นหนึ่งใน10ยอดฝีมือที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปมันเหมือนเป็นการตบหน้าของรองเจ้าสำนักเบาๆหากซูรั่วเสวียทำร้ายลูกชายของเขาแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับนางและนางยังคงมาเป็นอาจารย์ในสำนัก แม้แต่ตระกูลของเจ้าก็ไม่สามารถหาข้อมูลเกี่ยวกับภูมิหลังครอบครัวของนางได้หรือเจียงอี้ถามอย่างสงสัยเนื่องจากตระกูลเฉียนควบคุม1 ใน 3ของสมาคมการค้าภายในอาณาจักรเสินหวู่ พวกเขาจะต้องมีระบบข้อมูลที่กว้างขวางและเป็นที่ยอมรับมันสามารถเห็นได้จากครั้งก่อนพวกเขาใช้เวลาเพียงครึ่งวันในการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับภูมิหลังของเจียงอี้ไม่มีอะไรเลยเฉียนว่านก้วนส่ายหัวแล้วพูดว่า รองเจ้าสำนักฉีที่ทรงพลังที่สุดเห็นนางเป็นเหมือนหลานสาวและหลงนางเป็นอย่างมากไม่มีใครกล้าที่จะตรวจสอบนางอย่างเด็ดขาดหากเราทำให้รองเจ้าสำนักฉีโกรธเพราะสายลับของเรา กลุ่มคนในสำนักกลุ่มนั้นจะถูกกำจัดออกไปอย่างสมบูรณ์ไม่มีกลุ่มใดกล้าขัดประสงค์ของนางรองเจ้าสำนักฉี เจียงอี้เริ่มเข้าใจเรื่องต่างๆหญิงชราที่มีผมสีเงินซึ่งเขาเห็นเมื่อวานนี้เห็นได้ชัดว่าเป็นหัวหน้าของรองเจ้าสำนักทั้งหมดด้วยอำนาจการปกป้องของนางในสำนักซูรั่วเสวียคงจะมีชีวิตที่สะดวกสบาย ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมนางถึงไม่เหลียวแลเจียงนี่หลิวเฉียนว่านก้วนและเจียงอี้ทานมื้อเช้าเสร็จอย่างรวดเร็วและไปรวมตัวที่ตำหนักประจิมเมื่อทุกคนมารวมกันที่จุดชุมนุม หญิงสาวสวมชุดสีขาวเดินมาหาพวกเขาอย่างช้าๆหญิงผู้นี้มีผิวขาวราวหิมะใบหน้าที่ละเอียดอ่อนของนางควบคู่กับร่างกายที่ดึงดูดใจของนางได้ดึงดูดความสนใจของทุกคนโดยเฉพาะความเยือกเย็น นางสามารถปลุกระดมความปรารถนาของบุรุษทุกคนได้อย่างง่ายดาย ซูรั่วเสวียกวาดสายตาผ่านฝูงชนและทำการนับจำนวนคนเงียบๆหลังจากแน่ใจว่าทุกคนมาถึงนางก็โบกมืออย่างเย็นชาแล้วพูดว่าไปกันได้แล้ว จัตุรัสเล็กๆใกล้เคียงมีศิษย์จากชั้นเรียนอื่น พวกเขาทั้งหมดมองด้วยความอิจฉาเมื่อพวกเขาเห็นว่าซูรั่วเสวียคือหัวหน้ากลุ่มของเจียงอี้ มีคนประมาณ 60-70 คนในชั้นเรียนของเขา แต่ไม่มีใครมีความสามารถเป็นพิเศษ เฉียนว่านก้วนถือว่ามีสถานะสูงสุดในชั้นเรียนและมีศิษย์6หรือ7คนที่มาจากตระกูลเฉียน เจียงอี้ถือว่ามีกำลังมากที่สุดในแง่ของความแข็งแกร่งในการต่อสู้โดยรวม ทุกคนออกจากประตูทิศใต้ของสำนักในไม่กี่วินาทีและพุ่งไปที่เชิงเขา ซึ่งซูรัวเสวียเป็นผู้นำกลุ่ม ทุกย่างก้าวของนางเบาและอ่อนโยน สายลมพัดเบาๆกับชุดสีขาวของนางและนางก็ดูเหมือนเทพธิดาที่ลงมาจากสวรรค์ขณะที่นางล่องลอยผ่านสายลม คนส่วนใหญ่ของกลุ่มนั้นคือคนที่อายุราว 16-18 ปี มันเป็นเรื่องที่ความอยากรู้อยากเห็นของพวกเขาในเรื่องเพศตรงข้ามอยู่ที่จุดสูงสุดทุกคนหลงไหลในความงามของนางเมื่อมองนางลอยผ่านสายลมพวกเขามองจนลืมไปว่าลงมาจากภูเขาและหลายคนก็ลื่นและล้มลง ซูรั่วเสวี่ยหันกลับมามองแม้ว่านางจะดูเป็นคนไร้อารมณ์แต่ก็สามารถเห็นรอยยิ้มเล็กน้อยได้ในดวงตาของนาง เสน่ห์ที่ย่ายวนแต่น่าดึงดูดที่ปล่อยออกมาจากดวงตาของนางทำให้เจียงอี้หลงเสน่ห์ในทันที ทำให้เขาสูญเสียสมดุลของเขาและกลิ้งตกลงไปตามภูเขา ลูกพี่ เจ้าก้อนไขมันนั้นคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดด้วยฐานะของเขาเขาไม่เคยถูกห้อมล้อมด้วยหญิงสาวสวยๆมันอธิบายได้ว่าทำไมเขาถึงใจเย็นได้แม้หลังจากเห็นว่าอาจารย์ซูนั้นงดงามและน่าทึ่งเพียงใด เมื่อเห็นเจียงอี้ปั่นป่วนเขาก็ตะโกนเสียงดังและรีบไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วเพื่อช่วยเจียงอี้ หลังจากตามเจียงอี้ทันและช่วยให้เขาลุกขึ้นมาได้แล้ว เฉียนว่านก้วนก็ถอนหายใจ เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม ปกติเจ้าไม่ได้ตื่นเต้นอะไรทำไมวันนี้เจ้าเป็นเหมือนคนอื่นๆเจ้าทำให้พวกเราอับอายนัก ซูรั่วเสวียหลุดหัวเราะให้กับความซุ่มซ่ามของเจียงอี้และคำพูดคำจาของเจ้าอ้วน แม้ว่ารอยยิ้มบนใบหน้าของนางจะมีเวลาเพียงไม่กี่วินาที แต่นั่นก็เพียงพอที่จะส่งผู้คนสยบแทบเท้านาง เจียงอี้ตะลึงกับความงามของนางอีกครั้ง ราวกับว่าเขามึนเมาจากการถูกสะกดจิตด้วยสายตาของนาง เสียงที่คมชัดดังก้องอยู่กลางอากาศในขณะนั้นและรถลากอันหรูหราก็โผล่ขึ้นมาจากใต้ท้องฟ้า ชายผู้อยู่บนรถลากยืนด้วยความภูมิใจด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าขณะมองไปยังทิศทางของพวกเขา รถม้าสงครามศักดิ์สิทธิ์โบราณเจียงนี่หลิวสติของเจียงอี้หลุดออกจากความงุนงงทันทีและผมของเขาก็ตั้งขึ้น เหมือนราชสีห์ที่เจอศัตรูตามธรรมชาติ เจ้าอ้วนหยีตาลงและศิษย์คนอื่นๆในบริเวณใกล้เคียงต่างก็เงยหน้าขึ้นมองด้วยความหวาดกลัว ศิษย์หญิงหลายคนถูกสะกดจิตโดยเจียงนี่หลิวและแทบจะไม่สามารถห้ามใจได้เมื่อเจียงนี่หลิวเข้ามาใกล้ ไม่เพียงแต่เขาจะเป็นเชื้อพระวงศ์เท่านั้น แต่พลังของเขาก็เป็น1ใน3อันดับแรกของศิษย์สำนักอัจฉริยะในสำนักด้วย ความสง่างามของเขานั้นหาที่เปรียบไม่ได้ ดังนั้นเขาจึงกลายเป็นผู้ชายในฝันของศิษย์หญิงหลายคน อย่างไรก็ตาม ความรังเกียจในสายตาของซูรัวเสวียนั้นแผ่ออกมาชัดเจน นางตะโกนออกมาอย่างเย็นชา ทำไมพวกเจ้าทุกคนถึงยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น พวกเจ้าไม่ต้องลงเขากันหรือไง ซูรั่วเสวียรีบวิ่งตรงไปข้างหน้าทันทีหลังจากสิ้นคำพูดของนาง แต่เจียงนี่หลิวอยู่ข้างหน้านาง มันใช้เวลาไม่กี่วินาทีก่อนที่รถม้าสงครามศักดิ์สิทธิ์โบราณจะหยุดอยู่ตรงหน้านาง เจียงนี่หลิวกระโดดลงจากรถม้าและปิดกั้นเส้นทางของซูรัวเสวียด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาเขาเย้ยหยันมันก็เป็นเวลานานแล้วที่เราไม่ได้เจอกันรั่วเสวียทำไมเจ้าถึงหลบหน้าข้าอยู่ตลอดบัดซบ ความขุ่นเคืองในแววตาของเจ้าอ้วนเผยออกมาเจียงนี่หลิวไม่ได้ทำตัวมากเกินไปหน่อยเหรอ เขาไม่สนใจการมีอยู่ของผู้คนมากมายและพูดจาถล่มอาจารย์ของพวกเขาในที่สาธารณะเช่นนี้จริงๆเขาใช้คำพูดที่แสนจะน่ารังเกียจซึ่งทำให้เจ้าอ้วนขนลุกทั่วร่างกายหลีกไปซะเจียงนี่หลิว สีหน้าของซูรัวเสวียแข็งทื่อและใบหน้านางเย็นชาขึ้นเจียงนี่หลิวนั้นมีสถานะที่น่านับถือและได้รับการยกย่องจากเจ้าสำนักจูก่อตั้งแต่เขายังไม่มีพรสวรรค์ดังนั้นนางจึงทำอะไรไม่ได้ แม้ว่าเขาจะคอยรบกวนนางก็ตามข้าไม่หลีกแสงส่องประกายออกมาจากแหวนบนมือของเจียงนี่หลิวและกระบี่ยาวสีขาวก็ปรากฏขึ้นเขาส่งด้ามจับกระบี่ไปทางซูรัวเสวียอย่างกระทันหันและพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง รั่วเสวียเจ้าคงรู้ถึงความตั้งใจและความคิดของข้าวันนี้ข้าจะพูดในสิ่งที่ข้าเก็บไว้ยกเว้นเสียแต่ว่าเจ้าจะฆ่าข้าด้วยกระบี่เล่มนี้ข้าต้องการที่จะรับเจ้ามาเป็นภรรยาของข้าตลอดชีวิต ลายกระบี่นั้นอยู่ที่หน้าอกของเจียงนี่หลิวเห็นได้ชัดว่ากระบี่นั้นเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์มันแทงผ่านเสื้อคลุมและผิวหนังของเขาไปโดยไม่รู้ตัว เลือดสดสดไหลออกมาจากใต้ผิวหนังและในไม่ช้าก็ย้อมเสื้อคลุมจนกลายเป็นสีแดงเห็นชัดเจนว่าซูรั่วเสวียนั้นเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้เป็นครั้งแรกแม้ว่านางจะเป็นอาจารย์แต่นางก็อายุเพียง21 ปีเช่นกัน ด้วยเหตุนี้นางจึงรู้สึกสับสนและไม่รู้ว่าควรทำเช่นไร เนื่องจากมันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้น น่าประทับใจอุบายของเจียงนี่หลิวนี้จะทำให้ได้หัวใจของหญิงสาวไปมากเท่าใดกัน เจ้าอ้วนมองไปรอบๆและเห็นสอทุตหญิงหลายคนมองดูข้อเสนอนี้ด้วยแววตาระยิบระยับในดวงตาของพวกนาง ทุกคนตาเขียวและมีความหึงหวงเกิดขึ้น การถอนหายใจที่ยาวนานคือสิ่งที่พวกนางแสดงความอิจฉาต่อซูรั่วเสวีย เจียงอี้จ้องมองไปที่เจียงนี่หลิวและซูรั่วเสวียเป็นเวลานาน เมื่อเห็นว่าการแสดงออกของซูรั่วเสวียเป็นเช่นไร เขารู้สึกได้ถึงความรู้สึกไม่สบายใจอย่างมาก เขาก้าวไปข้างหน้าอย่างฉับพลันก่อนที่จะอุทานเสียงดังว่า อาจารย์ซูท่านควรจะฆ่าเขาซะ สำหรับเรื่องนี้ ผู้ที่ล่วงเกินและทำตัวร้ายยังอายต่อท่าน ท่านไม่จำเป็นต้องไปสนใจศักดิ์ศรีของเขา
ขอบคุณที่เข้ามารับชม อย่าลืมติดตามชมในตอนหน้านะคะ